สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการชุมชนสุขใจมาแล้วนะคะพบกับจุ๋มปอยเด้งนพขวัญนาคนวลคนเดิมนะคะ <laughs> เพิ่มเติมคือความน่ารักยังไงล่ะคะคุณผู้ชม ตอนนี้จุ๋มอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ด้านหลังของจุ๋มก็คืออุ้ยบึงแก่นนครค่ะ คุณผู้ชมคะแต่วันนี้จุ๋มไม่ได้พาทุกท่านมาเที่ยวนะคะ แต่จะพาทุกท่านมาดูโครงการเคหะชุมชนขอนแก่นนะคะ ไปทำไมนั่นเหรอคะคุณผู้ชมแหม เพราะว่าที่นั่นนะคะเขามีการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีเลยล่ะค่ะ เพราะว่าการเคหะแห่งชาตินอกจากจะพัฒนาที่อยู่อาศัยแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะยังพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมนะคะรวมไปถึงสุขภาพร่างกายการมีส่วนร่วม แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ดีด้วยค่ะ พูดง่ายๆว่าทุกมิติเลยทีเดียวนะคะ ตามวิสัยทัศน์ที่ว่าสร้างบ้านสร้างสุข เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดียังไงล่ะคะ แต่ก่อนอื่นจะไปนะคะ ขอวิงวอนว่าวอนเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวใจรัวๆ ทางเพจ Facebook นะคะ รวมไปถึง TikTok YouTube กดหัวใจรัวๆเลยนะคะ และอย่าลืมนะคะ ติดตามทางช่องการเคหะแห่งชาติ channel ด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้จุ๋มก็ยืนอยู่กับพี่ดานะคะ
อืม
พี่ดาถือเป็นประธานชุมชนที่นี่นะคะ
อันดับแรกคือเราต้องขอบคุณการเคหะแห่งชาติ เพราะเราอยู่กับโครงการการเคหะแห่งชาติ
ค่ะ
สถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ที่การเคหะแห่งชาติ ยกพื้นที่ให้พวกเราได้มีมีการพัฒนา โดยชุมชนของเราก็มีการทำศาลาชุมชน อยู่ในตรงนี้มีศาลาชุมชน มีร้านค้าประชารัฐ แล้วก็มีกลุ่มอาชีพกลุ่มเปเปอร์ของพวกเราโดยแม่บ้านนะคะ
โอ้ยนะคะอืม
ต่อเนื่องด้วยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ
โอ้มีเด็กเล็กด้วยนะคะ
ค่ะ มีผักสวนครัวนะคะ ผักเศรษฐกิจผักปลอดสารพิษ
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะพาไปดูพืชผักสวนครัวของเรานะคะ ว่าของเราปลูกอะไรมั่งค่ะ
โอ้ค่ะ จ้า
อันนี้เป็นผักบุ้งค่ะผักบุ้งงอก
นี่ผักบุ้งนะคะไม่ใช่ถั่วงอก
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ผักบุ้งงอกก็คือ
อ๋อ ผักบุ้งงอก
ค่ะ ก็อันนี้ก็เจ็ดแปดวันก็สามารถที่จะตัดขายได้
เหรอคะ แล้วทำไมต้องมาปลูกในพื้นที่ตรงนี้ล่ะคะ
อ๋อบริบทของชุมชนเราค่ะ เราไม่มีพื้นที่เราก็ต้องใช้แบบปลูกในในถาดในกระถางได้นะคะ
ค่ะ อ๋อ
เจ็ดแปดวันเราก็ตัดขายได้สามารถสร้างอาชีพได้ค่ะ
โอ้
แล้วก็ได้กินผักที่ปลอดสารด้วย
เออ
นอกจากผักบุ้งแล้วเราก็ยังมีทานตะวันงอกนะคะ
ค่ะ อุ๊ย เม็ดทานตะวันนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เม็ดทานตะวัน
ต้นทานตะวันกิ๊บเก๋ผัดน้ำมันหอยอร่อยมาก
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็คือ เจ็ด วันเท่านั้น
เจ็ดวันแปดวันเห็นเงินค่ะ
โอ้
ค่ะ
ยเด็ดแฮะ
ส่วนหนึ่งเราขายที่ชุมชนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆมาเห็นที่เราปลูกงี้ก็มาซื้อ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเราไปขายที่ตลาดกองทุนตั้งตัวของเทศบาลนครขอนแก่น
โอ
ทุกวันพุธค่ะ
้
พรุ่งนี้เราก็จะไปขายด้วยนะคะ
เหรอคะ
ค่ะ
พี่ดาขาแล้วนี่อะไรคะเนี่ยเอาปลูกผักในฟงในโฟมเนี่ยค่ะ
ค่ะ ก็ด้วยจำกัดด้วยพื้นที่เนาะเราก็เลยไอ้กล่องโฟมนี่ก็คือมันก็เหลือจากชาวบ้านเขาสั่งของมาเนาะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มาใช้ประโยชน์ต่อ อันนี้เป็นปลูกต้นพริกนะคะ
อันนี้พริกนะคะอันนี้คือ
พริกค่ะอันนี้เป็นคะน้าค่ะ
คะน้าค่ะ
อันนี้เป็นผักกาดนะคะ แล้ว
ผักกาด
ต่อไปด้วยนี่ก็คือมะเขือค่ะ
เอามะเขือก็ยังปลูกในกระบะเนี่ยในก่ล่องโฟมเลยค่ะคุณผู้ชม
ใช จุดในกระบะใช่ต่อไปเราก็จะเอามาลงอย่างนี้ค่ะ เอามาลงในกระถางนะคะและ
อ๋อแยกเป็นต้นอันนี้คืออะไรคะ
ใช่อันนี้คือพริกค่ะที่เราแยกออกมา
พริกนะคะโอ้โห
ตรงนี้ก็จะเป็นที่เรียนรู้ของผู้สูงอายุ ผู้พิการเรามาช่วยกันตอนเย็นๆนะคะ
ค่ะ ช่วยผู้พิการผู้พิการก็มี
ใช่ค่ะ
อาชีพมีงานทำ
อาชีพมีงานทำแล้วเขาจะไม่เหงาด้วย
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ผู้สูงอายุด้วย ผู้สูงอายุอยู่นี่ส่วนใหญ่ก็แบบจะเป็นเบาหวานความดัน
อืม ค่ะ
แล้วก็พามาร่วมกิจกรรมมาทำสิ่งดีๆ
เออ ค่ะ
เพื่อประโยชน์ค่ะ
ก็รู้สึกว่าอบอุ่น รายได้การจัดสรรเนี่ยแบ่งกันยังไงคะพี่ดาขา
อ๋อ รายได้ก็ส่วนหนึ่งก็คือที่ทีมงานที่พวกเรามาช่วยกัน แล้วก็จัดสรรออกส่วนหนึ่งก็แบ่งไว้สำหรับการซื้อวัสดุพวกเมล็ดพันธุ์
อ่า ค่ะ อ่า
แล้วก็พวก
ค่ะ
ปุ๋ยนะคะ พวกดินพวกนี้
ค่ะ
แล้วก็เหลือส่วนหนึ่งเราก็มาแบ่งให้ทีมกันค่ะ
อืม โอ้ ที่โอ้โห
สวัสดีค่ะคุณจุ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดี
๋ม
ค่ะนี่เห็นไหมคะ
ค่ะ ทำไมมันงอกงามอย่างนี้ล่ะคะโอ้โห่
ใช
งามเหลือ
ค่ะ
สวยงาม
เกิน
สวยงามมาก
ค่ะ
อุ้ย
คุณจุ๋ม นอกเหนือจากพื้นที่ส่วนกลางที่เราไปดูกันเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็มีของสมาชิกปลูกตามหน้าบ้านนะคะเนี่ย อันนี้ของน้องแดงนะคะ
อืม
นี่สวยงามมาก
ค่ะ โอ้โหสวยงามมากนี่ก็มีต้นคะน้าต้นผักกาดอย่างนี้ใช่ไหม่คะ
ค่ะ ใช
ค่ะ
หลากหลายมากมายงามจังเลยค่ะมีผักสลัดมีผักคอสมี
เริ่มกัน
กวาง
คะน้ามีผักกาดมีสารพัด
กวางตุ้งฮ่องเต้ก็มีค่ะ
กวางตุ้งฮ่องเต้ก็มาค่ะโอ้โหมาแล้วอุ้ย
มี
สารพัดเลยอ่ะอุ้ยสุดยอดเลยค่ะ
<laughs>
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราไปดูพืชผักสวนครัวเยอะแยะมากมายหลากหลายแล้วนะคะเราก็มาสู่จุดนี้อีกแล้วค่ะตอนนี้ยืนอยู่ตรงหน้าพรม
ค่ะ ใช่ พรมเช็ดเท้าค่ะ
พรมนี่ก็เป็นพรมเช็ดเท้านะคะผลงานนี่ของชุมชนในแห่งนี้
ใช่ใช่
พรมยังไงคะคุณพิดาค่ะอธิบายหน่อยสิคะแหม
อ๋อค่ะ อันนี้ก็เป็นพรมเช็ดเท้านะคะซึ่งได้รับการสนับสนุนความรู้จากการเคหะแห่งชาตินะคะ
สวยด้วย หัวใจ
ก็จะมีหลากหลายวิธี หลากหลายรูปแบบอ่า
ค่ะ ยังไงคะ
อย่างนี้ก็เป็น
อ๋อแบบกลมๆนะคะ
พรมที่กลมๆ
นะคะเป็นรูปหัวใจค่ะ
สี รูปหัวใจ รูปแตงโมก็มีนะคะแตงโมก็มีค่ะ
รักค่ะรักคุณผู้ชม แตงโมก็มีนะคะคุณผู้ชมค่ะอุ้ยเยอะแยะมากมาย
ค่ะและที่สำคัญคือ
ยังไงคะ
อ่าทั้งหนาและก็ซับน้ำ และที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งคือเข้าเครื่องได้ด้วยค่ะซักเครื่องได้ด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ โอ้นี่คือคุณสมบัตินะคะคุณผู้ชมค่ะพี่ดากำลังจะบอกว่า ที่นี่มันแตกต่างจากที่อื่นเพราะว่าใช้พื้นผ้าเนี่ยเยอะมาก
ใช่ เยอะมากค่ะหนา
หนาหนาเลยค่ะคุณผู้ชมคะหนาเยอะมากแน่นอัดแน่นอัดแน่น
หนามาก นี่ค่ะอีกรูปแบบหนึ่งคือแบบผืนใหญ่เลยค่ะ
โอ้นี่อัดแน่น แล้วก็เข้าเครื่องได้ด้วย
เข้าเครื่องได้ด้วยค่ะ
นะคะ ซักได้ด้วยอ่าแล้วก็คือไม่ไม่ไม่อมน้ำซับน้ำนะคะคือพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวเปียกมานี่เนี่ยก็เหยียบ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 มันก็นุ่มเท้า
ไม่อมน้ำค่ะ ค่ะ เหยียบเหยียบก็เอาขึ้นพาดไว้เลยค่ะ
โอ้ ยดูสิคะหลากหลายหลากหลายสี
มีมีหลายรูปแบบ
แล้วแต่ใครจะสรรหาว่าเป็นไอเดียหรือว่าเป็นแนวคิดว่าจะเอาสีอะไรมาปน
ค่ะ
ก็จะออกมาสวยงาม
ค่ะ ก็ก็เราจะแต่งสีให้มันสวยงามดึงดูดให้สมาชิกเขาอยากจะซื้ออยากจะใช้
ค่ะ โอ้
ค่ะ
นี่ก็เป็นการสร้างรายได้นะคะ เอาเงินเข้าอีกแล้ว
เข้าอีกแล
เงินไปทาง้ไหนก็มีแต่เงินนะชุมชนเนี้ยโอ้โหพี่ดาขาเนี่ยอุ้ยดูดีจุ๋มเห็นดูแบบนะแบบหลากหลายมากเลยค่ะ
ว มีแต่เงินค่ะ มีแต่เงิน อันนี้ก็สวยค่ะมีหลายแบบค่ะ
แบบหลากหลายมากแล้วแต่ใครจะชอบนะคะคุณผู้ชมเล็ก
อ่า แล้วแต่ใครจะชอบเล็กๆก็มีค่ะ
ๆ อย่างนี้ก็มีนะคะ เออเลิศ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 ดูสิคะเออแต่เขานุ่มจริง
อ่าแบบผูกก็มีแบบผูกแบบต่ำนะคะ
ๆ อ่ะ
มีสามสี่รูปแบบค่ะ
นี่ แบบผูกค่ะ คุณผู้ชมค่ะแบบผูกข้างหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อันนี้แบบผูกค่ะ
แบบผูกเอวเอว
เอล
เป็นแบบนี้นะ <laughs> นี่ อย่างนี้ข้างหน้าค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
เห็นไหมคะ รูปแบบของเขาต่างกัน
ค่ะ
คือผลงานฝีไม้ลายมือใช้ความสามารถทั้งนั้น
ฝีมือทั้งนั้นเลยค่ะฝีมือ
อืมดูสิคะเนี่ยคุณผู้ชมโอ้ยแล้วแต่ใครจะชอบนะคะเนี่ย
ค่ะ
สีสันสดใสนะเข้ามาเห็นปุ๊บปั๊บเลยเฮ้ยเด็ดจริง
สีสันสดใส
ๆ เลยค่ะ
หามาก
นี่นี่ได้เห็นไหมงานสานอีกแล้วนี่ค่ะ
งานสานนี้ก็ได้รับการสนับสนุนความรู้จากการเคหะแห่งชาติด้วยนะคะ เรามาต่อยอดสู่ชุมชนของเราค่ะ
โอ้ นี่งานสานก็ทำพรมก็มาสานก็มา
ค่ะ
ยังแถมนี่ประดิษฐ์ประดอย
ใช่
ดูแล้วดูแบบโอ้โหนี่
แต่งให้สวยงาม
เข้ากับยุคกับสมัยเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ
ค่ะโอเคค่ะ
หวานแหววไหมนะคะ ทุกอย่างนี่นะคะ
หวานแหววราคาถูกใช้นาน
ใช่ค่ะ และอันนี้ราคาเท่าไหร่คะพรมนี่ผืนหนึ่งนะคะ
อ่าผืนหนึ่งอันนี้ก็ห้าสิบบาทเองค่ะ
ห้าสิบบาท โอ้โหแม่เจ้าโอ้โห
ห้าสิบบาทถูกมากแต่ผืนใหญ่ๆนี่ก็
หนาด้วย ค่ะเท่าไหร่คะ
อยู่ที่ร้อยสามสิบเก้าค่ะสามสิบเก้าบาทค่ะ
ร้อยสามสิบเก้าบาทเองค่ะคุณผู้ชมโอ้ย
อันนี้ก็อันนี้ก็สี่อันนี้ห้าสิบบาทค่ะห้าสิบบาทเหมือนกันใหญ่มากแล้วก็หนาด้วยค่ะ
ห้าสิบบาทอุ้ยใหญ่มากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ห้าสิบบาทนะฟู่ๆเลยค่ะ
แล้วสำคัญสุดนะคะ สนใจมีเบอร์โทรนะคะที่ติดได้ด้วย
อ่า ค่ะ
ค่ะศูนย์หกห้า
ค่ะอุ้ยเด็ดจริง
ค่ะเก้าห้าเก้าแปดเก้าแปดห้าหรือว่าทางเฟซบุ๊กนะคะของชุมชนการเคหะค่ะ
อ้าว ค่ะ
ก็จะเห็นหน้าสวยๆอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> ค่ะ
โอ้ ยเห็นพี่ดาแล้วก็รู้เลยว่าใจดีขายที่ไหน่บ้างคะวางขายที่ไหนบ้างคะ
ใช วาง วางขายที่เทศบาลด้วยที่ชุมชนและก็หน่วยงานต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ทางไลน์ทาง เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ
โอ้นอกจากพรมเช็ดเท้าแล้วก็ตะกร้าสานทั้งหลายแหล่นี่นะเห็นบอกว่ามีทีเด็ดด้วยเป็นเปเปอร์มาเช่เหรอคะโอ้ยงั้นไปดูดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะใช่ <laughs> ไปดูกันค่ะไปดูค่ะเชิญค่ะเชิญ
โอ้ย
อันนี้ก็เป็นอีกชิ้นงานหนึ่งนะคะ เรียกว่างานเปเปอร์มาเช่
ค่ะ โอ้เปเปอร์มาเช่ที่ทำจากกระดาษหนังสือพิมพ์
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ อันดับแรกก็คือกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ ทำไมเราใช้กระดาษหนังสือพิมพ์อ่า
ค่ะ เออทำไมล่ะคะ
เพราะว่ากระดาษหนังสือพิมพ์เปื่อยยุ่ยปั่นง่ายเวลาเราไปแช่นะคะ
อ๋อ
กระบวนการก็คือ
ยังไงคะ
อ่า ชิ้นเล็กๆนี่นะคะ เมื่อกี้เราก็นำไปแช่น้ำเนาะ
ค่ะ
แช่น้ำฉีก
ค่ะฉีกฉีกเป็นฝอยๆก่อนนะคะค่ะ
ใช่ ฉีกหรือไม่งั้นก็ใช้กรรไกรตัดได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปแช่น้ำ แช่น้ำเสร็จแล้วก็นำมาปั่น ปั่นแล้วเราก็มาผสมกาว
ค่ะ
ทำชิ้นงาน อันนี้คือทำรอบแรกนะคะ
ค่ะ
รอบแรกจะลักษณะเหมือนอย่างนี้ ชั้นแรกเนี่ยต้องไปตากแดด ตากแดดให้แห้งก่อน แล้วเราถึงจะมาลง
ค่ะ
อ่า รอบสองได้ รอบสองพอลงรอบสองเสร็จแล้วก็เอาส้อมอะมาขูดแต่ง
อืม
แต่งชิ้นงาน
ค่ะ
แต่งชิ้นงานเสร็จ แล้วเราค่อยว่าเราจะชอบสีไหน เรา อ่า เราก็มาลงสี แล้วเราจะทำกับผลิตภัณฑ์อะไร
อืม
ถ้าเราอยากจะได้แบบ อ่า อย่างนี้เนาะ เราไปใส่หลายส่วนคือใส่ปลูกต้นไม้ได้
ค่ะ อุปกรณ์ข้างในที่ก่อนจะห่อหุ้มอ่ะ ด้วย ด้วยกระดาษเนี่ยนะคะ หนังสือพิมพ์เนี่ย
ค่ะ
มันคืออะไรข้างในคะ
ข้างในอันนี้เป็นขวดยาคูนะคะ ไอ้ขวดดัชมิล อ่าพูดหน่อยนะ
อ๋อก็คือเป็นขวดพลาสติกหลากหลายรูปแบบนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นขวดพลาสติกอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ขวดพลาสติก ใช่ ใช่ค่ะ
คือที่จะห่อหุ้มด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์
ด้วยกระดาษอ่า ด้วยเปเปอร์ของเรานี่แหละ
นะคะเราจะเอาอะไรก็ได้แต่ขอให้มันมีรูปทรงที่มันเป็นสิ่งที่เราต้องการ เป็นขวดเป็นแก้ว
ใช่ อยู่ที่สิ่งที่เรา
เป็นอ่า อ่า เป็นกระป๋องกระป๋อง
ได้ ได้หมดค่ะ
ได้หมดนะคะ
ค่ะ เหมือนชิ้นงานนี่ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ย อีกชิ้นหนึ่งก็คือทำป้าย
ค่ะ ค่ะ
ป้ายตั้งโต๊ะนี่นะคะได้เลย
แล้วข้างในคืออะไรคะ อันนั้นนะคะ
อันนี้เราใช้แบบเป็น เป็นตะข่าย ตะข่ายข้างใน
อ๋อ เป็นตะข่าย
ค่ะ ตะข่ายเป็นแบบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตัวนี้อีก อันนี้ก็คือหน้ากากนะคะ
ค่ะ
นี่แบบหลากหลายที่เราทำ
อืม โอ้โห
อันอันนี้นะคะ ไม่ใช่ไม้สักไม้พยุง แต่เป็นเปเปอร์ค่ะ ที่เราทำจากกระดาษนะคะ เป็นชิ้นงาน
อย่า นี่เปเปอร์มาเช่เหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ว้าย รูปทรงเหมือนไม้เลยอะ โอ้โห
มันไม้
โอ้โห
อ่า สวยงามมากเราใช้ในการจัดนิทรรศการต่างๆ
สวยงามเลยค่ะ
ชิ้นใหญ่ๆ
ว้า
ใหญ่มากค่ะ
ว คุณผู้ชม
อันนี้สัญลักษณ์ของขอนแก่นด้วย
เดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้คิดว่าไม้เนี่ยโทษนะคะ ต้นสักอายุประมาณร้อยปี
อ่า
<laughs> มาตั้งอยู่ตรงนี้ แต่ว่าไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไปตัดปงตัดไม้ตัดไม้ทำลายปงทำลายป่า
ค่ะ
แต่โทษนะคะ
อันนี้ก็เป็นเปเปอร์เหมือนกันค่ะ
<laughs> เปเปอร์มาเช่ทั้งหมดเลยค่ะโอ้โห
เราลอกเลียนแบบมาจากตรงสถานีตำ อ่า รถไฟเลยค่ะ
ค่ะ
อ่า ตรงนี้ค่ะ
โอ้ เด็ดจริงๆเลยค่ะ
สัญลักษณ์ ค่ะ
โอ้โห เชิญนั่งแล้วใช่ไหมคะ ได้นั่งแล้ว โอ้โห
ได้นั่งแล้ว
เออเออเออพี่พี่ดาค่ะ อย่าบอกว่าอันนี้ที่จุ๋มนั่งอยู่ จะเป็นเปเปอร์มาเช่นะคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยตายแล้ว
ทำได้หลากหลายรูปแบบค่ะ
ตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่ตั้งตั้งอยู่ตรงนี้
เออ ตั้งตั้งอยู่ตรงนี้ก็ paper เหมือนกันค่ะนี่เห็นไหม
เปเปอร์เปเปอร์มาเช่คุณผู้ชมโอ้โห่
อืม ใช
ทำไมเขาอเนกประสงค์อย่างนี้ล่ะคะ
นี่ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออโทษนะคะ
ที่นั่งอยู่นี่ก็ paper
คุณผู้ชมนี่แล้วมันรองรับน้ำหนักได้เท่าไหร่นี่เปเปอร์มาเช่
รองรับน้ำหนักได้ที่ แปดสิบ กิโล
แปดสิบกิโลนะคะ
อ่า อันนี้ อันนี้ที่ ที่เรายกอยู่นี่คือขั้นตอนแรกนะคะที่ทำเนี่ย ขั้น
โอ้เด็ดอ่ะ
อ่า อันที่เสร็จก็คืออันที่เรานั่งเนี่ย เห็นไหม
อ่าอ่าที่นะ
อ่าขออนุญาตยกนิดนึง อันนี้คืออันที่เสร็จแล้ว
อ๋อที่เรานั่งนี่ก็เป็นไม้นะคะคุณผู้ชมนี่เห็นไหมคะแต่โทษทีค่ะ
เป็น paper ค่ะ paper
<laughs> เปเปอร์มาเช่นี่เองค่ะ
เปเปอร์มาเช่ค่ะ
<laughs> ภาพลวงตา
<laughs>
<laughs> อู้ตายแล้วโอ้เด็ดแฮะ
ค่ะ ค่ะขั้นตอนการทำก็เหมือนกันกับชิ้นเล็กนะคะ
โอ้เขาจะออกแบบได้ดียังไงคะ
ตรงในนี้ก็จะมีขวด
ค่ะ
ขวดอยู่ในนี้มี ยี่สิบสี่ ใบค่ะ ที่เราทำที่เป็นฐานแล้วก็
อ๋อ อ่า
อันนี้ก็ อันนี้เป็นไม้อยู่เพื่อการทร้งตัวนะคะเวลาเรานั่ง
โอ ค่ะ
อันนี้ขั้นตอนแรกค่ะ
อืม มีขวดพลาสติกอยู่ในนี้ค่ะ
ขั้นตอนที่สอง มีค่ะมี
ค่ะ
เป็นการเพิ่มมูลค่าของขวดพลาสติก แล้วก็กระดาษด้วย
ค่ะ ค่ะ
ชุดหนึ่งเราสามารถขายได้ที่ พันห้าร้อย ค่ะ
พันห้าทั้งหมดนี่เหรอคะ
ค่ะ
ทั้งหมดนี่นะพันห้า
อ่า ไม่ ไม่ ไม่รวมตัวนั้นนะคะ ก็จะมีเก้าอี้อยู่ประมาณสามตัว ตัวนี้ด้วยค่ะ
สามตัวแล้วก็ตัวนี้นะคะพันห้าเออค่ะ
ค่ะพันห้าร้อย นอกเหนือจากที่เราทำกลุ่มอาชีพพัฒนาเรื่องของผู้สูงอายุผู้พิการแล้ว
เออ ค่ะ
เราก็ยังมีศูนย์เด็กนะคะ ด้านหลังของเรานี่เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของการเคหะของเรานะคะ
มีศูนย์เด็กเล็กด้วย
ใช่
ดูแลเด็กเล็กด้วยนะ
ดูแลเด็กเล็กด้วย
โอ้โหที่นี่อาณาจักรจริงๆนะคะคุณผู้ชม
จำนวน เด็ก ยี่สิบ คนมีคุณครูผู้ดูแลสองคน
เหรอคะ
แล้วก็เราขึ้นกับเทศบาลนครขอนแก่นด้วยค่ะ
โอ้
ก็รับเด็กที่อยู่ในชุมชนที่พ่อแม่ไม่มีเวลาที่จะดูแล
ย
ก็รับมาดูแลตั้งแต่สองขวบครึ่งนะคะ
ค่ะ อ่า
ฟรีทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่างไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะการเคหะแห่งชาติที่นี่นะคะถือเป็นหน่วยงานหลักที่เป็นเจ้าของพื้นที่ที่คอยดูแลประคับประคองคนในชุมชนการเคหะขอนแก่นนี่คะให้อยู่ดีมีสุขอบอุ่นทั้งร่างกายและจิตใจเลยค่ะคุณผู้ชมคะคุณธีรวัฒน์นี่เองค่ะถามความเห็นดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม เคหะนะครับก็เป็นจุดตั้งต้นเล็กๆนะครับที่คอยสนับสนุนให้ชุมชนนะครับมีความสุขมีสุอ่าด้านสุขภาพเศรษฐกิจ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผมแต่สิ่งอื่นใดก็ต้องมีประธานชุมชนที่เข้มแข็งและก็เก่งอย่างอย่างที่เห็นไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
และตรงจุดนี้เองการเคหะขอนแก่นเนี่ยเอ่อการเคหะเนี่ยเข้ามาดูแลยังไงบ้างคะ
ครับต้องบอกว่าโครงการนี้ครับมันเป็นโครงการขนาดใหญ่อะครับมีเคหะชุมชนมีเอื้ออาทรแล้วก็มีแพ็คที่อยู่รวมกันใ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 นพื้นที่เดียวกันนะครับ
อืม ค่ะ โอ้
ประชากรรวมกันก็ประมาณ สามสี่ พันคน
โอ้โฮ
ประมาณนี้ครับ ครับเราก็มีการบริหารจัดการที่เราก็ต้องดูแลชุมชนสร้างสุขให้ชุมชนมีความสุขครับ
เออ ค่ะ ค่ะ
ก็มี ชุมชนแล้วก็จะมีอ่าผู้นำชุมชนในแต่ละจุดนะครับ
ค่ะ ก็อันนี้คุณพี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เติมเต็มในส่วนของการพัฒนาการส่งเสริมอาชีพหรือไงคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ต่อยอดมาจากการเคหะค่ะ
ค่ะ อ
ของเรา
ครั
ืม
ก็ต่อยอดมาหลายโครงการ
บผม
ไม่ไม่ว่าจะเรื่องของ
ค่ะ เออ
เอ่อพรมเช็ดเท้าเนาะ แรกๆ
ค่ะ
ครับ
ก็เหมือนหัวหน้าพูดนั่นแหละ เรื่องของ
ค่ะ
อี เอ็ม
ครับ
อ๋อ
อ่าเราก็ได้เรียนรู้การน้ำหมัก
ค่ะ
อี เอ็ม แล้วก็มาต่อยอดด้วยการปลูกผัก
อืม
แล้วมาต่อยอดนี่
ค่ะ
ต่อยอดมาหลายยอดนะคะนี่
โอ้ยอดหลายยอดเลยนะคะ
มาเป็นยอดผักเลยตอนนี้ค่ะ
<chuckles>
โอ
ครับผม
แล้วก็อ่า
้
paper ด้วยนะคะ แล้วก็ทุกกิจกรรมไม่ว่าเป็นงานประเพณีต่างๆ
อืม
การเคหะก็สนับสนุนมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เปรียบเทียบก็คือการเคหะนี่จะเป็นแม่
ครับผม
ค่ะ
เทศบาลนครเป็นพ่อที่ดูแล
อ๋อมี
ครับ
พวกเรา
อืมนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งดีๆ ที่วันนี้บอกกล่าวคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าการเคหะแห่งชาตินะคะ เป็นองค์กรใหญ่องค์กรที่ดีมีการพัฒนามีการต่อยอดและมีภาคีเครือข่ายที่แข็งแกร่งมากเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะ จุ๋มนะคะ คุณธีรวัฒน์แล้วก็คุณพี่คุณแม่คนสวยนะคะ ก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ รวมไปถึงกดหัวใจรัวๆ TikTok โอ้โหแฟนเพจ YouTube กดให้มันหมดเลยค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ ติดตามนะคะ รายการนะคะ ชุมชนสุขใจทางช่องการเคหะแห่งชาติ channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะ จุ๋ม <laughs> แล้วก็คุณธีรวัฒน์สุดหล่อ <laughs> รวมไปถึงคุณแม่สุดสวยนี่ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ รักเสมอจุ๊บๆค่ะอุ้ยสวัสดีคะ
อื มสวัสดีคร่ับ